สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุโทนครับผม กลับมาพบกันครับผมกับช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวมื้อนี้มากับใครเอ่ย
โอ้ยก็กับชักดักเจจีเจจีลาดุ
พูดดีๆสิ ชื่ออะไรนะ
กับดักเจจีเจจีลาดุจะพัน
อ๋อ มาครับผม วันนี้ได้ทุเรียนมาผมก่อนอื่นนะครับ ต้องขอบคุณเจ้อ้อมกับเฮียหนวดด้วยนะครับที่ให้ทุเรียน บ่าวนิพนธ์มารีวิวครับผมเป็นเนื้อสุกพอดีทานเลยครับผม ไอ้บ่าวนิพนธ์บ่ได้ ทายตอดปอกให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยทุลักทุเลสวยได้กินมีดบ่เข่ามีดบ่คม มาปอกออกมาแล้วก็สวยงามครับผมได้จานหนึ่งพอดีครับผม เป็นเนื้อสุกพอดีทานนะผมมากับน้องเจนนี่น้องเจนนี่กินเลย พูดนะขอบคุณค่ายังเอาขอบคุณเจ้อ้อมกับเฮียหนวดหน่อยขอบคุณค่าทำดีๆมาพี่น้อง ผู้เหลียงๆเลยครับ เนื้อ กรอบเนื้อนุ่ม สุกหวาน หวานครับ หวานจนแหกคอพี่น้องเลย กระดาษทิชชู่อยู่ไหน มา เจ็บมือเนี่ย หอมปะ แซ่บบ้างกิน
ลูกใหญ่
ผู้ใหญ่ หอมครับพี่น้อง กินเบิดนี่เบาหวานขึ้นตาแท้ค่อย อร่อยครับ เว้ย คือมียุงเอาอีกไหม
มาวันนี้
เอา กับสาวเกณฑ์ แซ่บบ่ เจนจีรา ยั่วๆครับ FC มาเด้อมาเด้อ ยุงจะกินน้ำบ่ เฮ้ยทำไมมียุงด้วยเนี่ย บ้านเรามียุงด้วยเหรอ ไอ้วะ
ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
อิ่มแล้วเหรอ
เอาลูกเล็ก
นี่ จะกินหลาย มันสิฮ้อนไหนเด็กน้อยอ่ะ แม่นบ่
เอาลูก
เบิ่งเม็ด เม็ดน้อยแฮง
แต่ลูกใหญ่
แซ่บครับ
เม็ดน้อย
ขายดีครับมื้อนี้
เม็ดน้อยแต่ลูกใหญ่ ใช่ไหม
ชั่วโมง2 ชั่วโมงเบิดเนาะ สุดปังเลยครับ ร้าน ทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับทุกคน ปักหมุดปัก GPS ไปเลย แซ่บหวาน ไปก้อนเลือกก้อนครับ
หรือว่า
บ่าวนิพนธ์แนะนำให้ไปตั้งแต่ 11:30 นนะ
หรือว่าเขาไม่เปิดหรือว่าไม่
ว่าร้านเจ้อ้อมเปิดเที่ยงนะ
ถ้าเขายังไม่เปิดก็ไปรออยู่ตรงนั้นรอก่อน
ไปรอเลย
ถ้าเขาเปิดแล้วก็เดินมาเลย
ไปรอ ไปถึงก่อนได้เลือกก่อนเลย แต่ละคนนะอู้ใช่
จะได้มีภูใหญ่ๆ
แต่ละคนนะ FC ทีละ2 ลูก3 ลูกเนาะมีแต่ภูใหญ่ๆเหมือนกัน
สี่ลูกอะ
พูดนะ
ไปแล้วนะ
อยากมี ปุ่ม
ไป
หอมหอมหอมให้
เลย
FC ได้ดมเอามาสวัสดีค่ะ FC ก่อนจะไปด้วย ไปล้างมือแล้วขอบสวัสดีค่ะไปบ๊ายบายบ๊ายบายด้วย
สวัสดีค่ะ ได้ไหม
ไปล้างมือไป
แม่พาไปล้างมือ
มา ไปล้างมือ แต่ละภู หวานครับพี่น้อง ไม่ได้หวาน
อร่อยไหม
ครับ ยุงอยากกินทุเรียนน้ำมัน มีหอนยุงเลยพี่น้อง <laughs> แต่ยุงมันยังหิวน้ำเนาะ หอมมาอีกแล้ว กินเบิดนี่เนี่ย เบาหวานขึ้นได้ค่อย กินมือละน้อยพี่น้อง วันละภูสองภูพอ เนื้อเพิ่นเนื้อ ผู้เพิ่นกินได้หลายๆนะ บางเพิ่นกินได้สักมีนะพี่น้อง3 เม็ด 4 เม็ด กินหลายกว่านี้บ่ได้พี่น้องเดี๋ยวมันห่อนไหนครับผม เอาครับ สำหรับ FC นะผมที่ยังไม่ได้กดติดตามในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์ไปกินมาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะผม ก็ FC ก็ขอคนละ1ไลค์นะผม1กดติดตามนะผม1ไลค์1แชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญในการ เป็นขวัญและกำลังใจนะผมในการทำคลิปของบ่าวนิพนธ์นะผม และก็ไผ่นะผม สำหรับใครนะครับผมที่ อยากกินทุเรียนอร่อยๆนะผมภูใหญ่ๆจุกๆนะผม ตามสโลแกนเลยนะผมภูใหญ่ๆจุกๆอ้วนๆนะผม พิกัดนะผมกับร้านทุเรียนร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผม อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการหรือปักหมุดปัก GPS ไปที่ร้านเจ๊อ้อมได้เลยนะครับ ถนนเทพารักษ์มุ่งหน้าไปบางบ่อซอยบางปลา 43 นะทุกคนนะ ร้านจะเปิดตั้งแต่ เที่ยงนะผมของทุกวันนะจนกว่าทุเรียนจะหมดก่อนนะครับ ทุเรียนขายดีเลยร้านเจ๊อ้อมเนี่ยป๊าดแต่ละคนนี่พี่น้องเอ้ย คนละ2 ลูก 3 ลูก 4 ลูกขอแบบลูกใหญ่ๆพูจุกๆนะครับตามสโลแกนร้านเจ๊เลย พูใหญ่ๆจุกๆเหลืองๆครับผมเหลืองนะผม กรอบนอกนุ่มในเนื้อสุกกำลังกินมีเบิดครับหรือไม่จะเป็นสุก กรอบอะไรนะกรอบหวานนะครับมีหลีครับผมมีคนกินนะครับกรอบหวานเนี่ย ที่บ่าวนิพนธ์ไปรีวิวนะครับ ไปเห็นนะครับลูกค้าบอกว่า สั่งดิบเลยนะเป็นดิบเลยเป็นแข็งเลยแต่เนื้อมัน สิเป็น ยังไงล่ะเนื้อมันจะเป็นเหลืองๆเลยนะเหลืองแบบนี้ล่ะ แต่สีอาจจะบ่เหลืองเข้มแบบนี้อันนี้มันเนื้อเป็นสุกพอดีทานนะ นี่มันจะเหลือ เสียงเข้มแล้วหอมแล้ว แต่น้อยนั่นนี่สีเหลือง แต่บ่หอมแต่ลูกค้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นมากินแบบนั้น มันจะเป็นนุ่มนุ่มนิดๆนี่แหละนุ่มนิดนี่แหละลูกค้าเพิ่นบอกกินแบบนั้น แต่ สามารถสั่งได้เพราะว่าเป็นลูกดิบ อยู่บ้านเจหลายครับ ลูกดิบอะ เราจะมาบ่มไว้ก่อนนะครับผม เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์บ่เว้าหลายอย่างห้างครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวเหมือนเดิมนะผม แล้วพ้อกันในคลิปต่อไปนะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้บ่าวนิพนธ์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ